แม่บายศรีหัวช่อฟ้านะคะ อันดับแรกเลยก็จะม้วนเป็นนิ้วนะคะ อันนี้ม้วนเป็นนิ้วนางแบบโบราณค่ะ ใช้ทั้งหมด 15 นิ้วนะคะ ต่อมาเราจะมาถักในส่วนของ ยอดหงอนของ ตัวหัวช่อฟ้าของเรานะคะ ตัวนี้ก็จะถักอยู่ที่ประมาณ 16-17 ชั้นก็ได้นะคะ หรือท่านใดอยากจะได้หงอนที่ยาวก็สามารถเพิ่มจำนวนชั้น หรือว่าอยากได้หัวที่สั้นลงก็สามารถปรับ ลดจำนวนชั้นลงได้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับท่านใดบอกว่าถักแล้วมันใหญ่ออกเรื่อยๆ ก็สามารถตัดเจียนขอบ ของตัวที่เราเปียออกได้นะคะ ตัดขอบออกไปเรื่อยๆ มันก็จะเรียวลงค่ะ ต่อมาเราก็จะมาใส่ในส่วนของ ปากที่ชดออกมานะคะ แล้วก็เปียในส่วนของลำคอค่ะ ตัวความยาวในส่วนของลำคอก็จะเปียอยู่ที่ประมาณ 15 ชั้นนะคะ เหมือนเดิมเลย ท่านใดอยากจะได้ให้มันยาวขึ้นก็สามารถเปียเพิ่มหรือว่าลด ขนาดชั้นลงได้เช่นกันนะคะ สำคัญเลยเราจะต้อง แม็กเย็บไว้เรื่อยๆนะคะ เพื่อป้องกันการหลุดของชิ้นงานของเรา หรือว่าทำให้ชิ้นงานของเราแน่นขึ้นนะคะ ต่อมาเราจะมาประกอบส่วนผ้านุ่งนะคะ อันนี้คลิปก็จะไปในความรวดเร็วนิดนึงนะคะ ก็เอานิ้วมาวางไว้จุดกึ่งกลางนะคะ แล้วก็ใช้แม็กกดเพื่อที่จะล็อกตำแหน่งของนิ้วไม่ให้เคลื่อนนะคะ เวลาเรา แต่งดอกไม้เข้าไปแล้วมันก็จะได้ในส่วนของความโค้งที่สวยงามนะคะ ก็ล็อกไปเรื่อยๆนะคะ กดไปเรื่อยๆ แม็กแล้วก็ห่มผ้านุ่งขึ้นมานะคะ สำคัญเลยคือเราจะต้องพยายามแม็กไว้เรื่อยๆ และกดมือของเราให้แน่นๆนะคะ เพื่อตัวแม่บายศรีของเราจะได้มีความแน่นนะคะ พลังมือจะต้องดีมากๆด้วยเช่นกันค่ะ แม็กเก็บรายละเอียด ต่อมาเราก็มาดัดนะคะ ดัดให้มีความ คล้ายช่อฟ้านะคะ ที่อยู่บนอุโบสถนะคะ ก็จะได้แล้วนะคะ แม่บายศรีโบราณ แปลงประยุกต์หัวช่อฟ้าแบบนี้ค่ะ